พาคุณผู้ชมไปแล่ค่ะนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยววัดฉลองค่ะวัดคูบ้านคูเมืองของจังหวัดภูเอ่อภูเก็ตนะเห็นว่าแน่นทั้งวันกันเลยแหละค่ะนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาไม่ต่ำกว่า
ครับ อืม
ห้าพัน คนมารับบุญแรกตอนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยบรรยากาศที่วัดชัยธารารามหรือว่าวัดฉลองที่ภูเก็ตนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทางชาวไทยและก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนจากในพื้นที่และก็ที่มาจากต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันค่ะโดยการทำบุญนี้ค่ะถือเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ค่ะตอนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนก็เลยเลือกเดินทางมาไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองและก็ครอบครัวโดยกิจกรรมหลักๆที่ต้องทำถ้ามาที่นี่แล้วค่ะนั่นก็คือการมาสักการะขอพรปิดทองรูปเมื่อนค่ะพระครูวิสุทธิวงศาจารย์หรือว่าหลวงพ่อแฉมก็เป็นพระครูบ้านครูเมืองที่ชาวภูเก็ตเนี่ยให้ความเคารพนับถือทางวัดเองเขาก็เตรียมของไว้ให้พร้อมนะดอกไม้ธูปเทียนบริการนักท่องเที่ยวรวมไปถึงมีการเสี่ยงเซียมซีอ่าอันนี้หลายคนก็มาตรวจดวงชะตาชีวิตของตัวเองค่ะมาทำบุญปล่อยสัตว์นะคะเป็นการเสริมความสิริมงคลให้กับชีวิตในขณะที่แหล่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเนี่ยแหละค่ะลั่งไล่มาเที่ยวภูเก็ตกันไม่คาดไส้กันเลยค่ะ
ครับ อืม ครับและจากการพูดคุยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พบว่านะครับเป็นคนในพื้นที่เดินทางมาเพื่อสักการะขอพรหลวงพ่อแฉมนะครับเนื่องจากเป็นวัดประจำจังหวัดก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่นอกจากนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับเลือกเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตเพราะว่าภูเก็ตมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามหลากหลายเหมาะแก่การมาพักผ่อนใช้เวลากับครอบครัวในช่วงวันหยุดยาวนะครับขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่ ของการเดินทางนะครับข้อมูลจากท่าอากาศยานภูเก็ตระบุว่าช่วงปีใหม่นะบินเข้าออกรวมแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เที่ยว
อืม
ครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาภูเก็ตไม่เกินประพัดไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านนะครับกระตุ้นสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่เป็นอย่างดีเราไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันเลยครับ
ก็ที่นี่ก็คนเยอะ แล้วก็มาทำบุญด้วยวันปีใหม่นะคะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปในเมืองแล้วก็จะไป
แหลมกรุงเทพ
ที่แหลมพรหมเทพค่ะ
จังหวัดภูเก็ตมีสถานที่เยอะนะคะมา
ที่เยอะ
มาเที่ยวกัน
สวยงามเยอะแยะเลยค่ะ สนุกสนานคนก็เยอะ
จะมาทำบุญเอาสิริมงคลให้ตัวเองครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ ทุกคนที่มาเที่ยวภูเก็ตมาวัดฉลองมาไหว้พระทำบุญมาสักการะหลวงพ่อแช่มเพราะว่าเป็น วัดประจำจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าคนที่มาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้มาที่วัดฉลองมาสักการะมาไหว้พระทำบุญที่วัดฉลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่อื่นสถานที่เที่ยวก็เยอะเลยค่ะ